ตื่นเต้นไหม พรุ่งนี้จะได้ไปคุยเรื่องงานแต่งงานกับที่บ้านเราแล้วนะ
ตื่นเต้นสิ นี่ก็ทำตัวไม่ถูกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แกมันใครวะ
เมื่อกี้มันเรื่องอะไรกันอะ
คงเป็นพวกทำคอนเทนต์อะไรแปลกๆเพื่อแกล้งคนอื่นนะ เดี๋ยวน้ำว้าเราตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรมาลบให้
จ้ะ รีบมานะ
ฉันทำสัญลักษณ์ที่ข้อมือมาเรียบร้อยแล้ว รีบไปจัดการมาเลยนะ
อาร์ตมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อย่าเพิ่งถามตอนนี้เลย เอามือฝั่งที่โดนเขียนมา
นี่มันเรื่องอะไรกันนะอาร์ต
โอเค ลบออกหมดแล้ว
อะไรอีกเนี่ย
เฮ้ย ปล่อยนะเว้ย
ตามมาดีๆ หรือว่าอยากเจ็บตัว ส่วนเธอนั่งนิ่งๆ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
พวกคุณเป็นใครเนี่ย แล้วจับผมมาทำไมอ่ะ
นี่ ฉันบอกว่าฉันต้องการผู้หญิงมากกว่าไม่ใช่เหรอ จับผู้ชายมาจะขายได้สักกี่บาทวะ
ขอโทษครับคุณผู้หญิง ผมเจอสัญลักษณ์ของเราแค่คนเดียวครับ
เฮ้ย ถามก็ตอบสิวะ จับฉันมาทำไมเนี่ย
ค้าอวัยวะไง อันที่จริงเนี่ย ลูกค้าเขา request ผู้หญิงมานะ นายสนใจจะเอาผู้หญิงเนี่ยมาแลกกับอิสรภาพของนายไหมล่ะ
ไม่
อย่างโง่นักเลย ทางเลือกดีๆอ่ะ ฉันไม่ได้มีให้บ่อยๆหรอกนะเว้ย ต่อให้แกไม่ยอมเอาตัวนางผู้หญิงมาเนี่ย ฉันก็มีปัญญาหาตัวมันเจออยู่ดี อาจจะช้าหน่อย แต่รับรอง ฉันเจอตัวมันแน่
ทำไมต้องเป็นพวกเราด้วยอ่ะ
ฉันไม่จำเป็นต้องตอบคำถามแก แกต่างหากที่ต้องตอบฉัน แกจะยอมเอาผู้หญิงเนี่ยมาแลกกับชีวิตแกไหม เสียนางนั่นไปเนี่ย แต่แกได้ชีวิตของแกคืนมา อีกอย่างหนึ่งผู้หญิงอ่ะจะหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าชีวิตของแกเนี่ย มีแค่ชีวิตเดียว ตกลงแกจะแลกไหม
ก็ได้ ฉันจะล่อน้ำว้าให้พวกแก แต่ว่าพวกแกเนี่ย ต้องปล่อยฉันจริงๆนะ
ได้ ฉันเป็นคนรักษาคำพูด แต่ถ้าเกิดว่าแกเนี่ย เล่นตุกติกกับฉันเมื่อไหร่เนี่ย เตรียมตัวไปลงนรกได้เลย ฉันจะให้ลูกน้องของฉันเนี่ย ตามประกบแก เข้าใจไหม
เออ
พวกนาย พรุ่งนี้เนี่ย ตามประกบมันห่างๆด้วย
ครับ
มึงอย่าตุกติก แล้วไปล่อผู้หญิงไม้ได้ เข้าใจไหม
รู้แล้วนะ
ไป
น้ำว้า
อาร์ต อาร์ต อาร์ตเป็นไงบ้างอะพวกมันได้ทำอะไรอาร์ตหรือเปล่า
มันจะเอาเราไปขายอวัยวะ
แล้วอาร์ตหนีออกมายังไงอะ
เปล่าอ่ะมันปล่อยเรามา
ทำไมอะพวกมันเปลี่ยนใจเหรอ
เปล่าอ่ะ ขอโทษนะน้ำว้า
อาร์ตหมายถึงอะไรอะ อาร์ตอย่าบอกนะ
ขอโทษนะน้ำว้า เราอาจจะไม่มีชีวิตกลับมาจะน้ำว้าและแต่งงานตามสัญญา เรามาบอกแล้วน้ำว้าน้ำว้ารีบหนีไปนะย้ายไปอยู่ไกลยิ่งดีอ่ะ
ไม่อาร์ตไปด้วยกันเถอะไป
ไม่ได้น้ำว้า เราจะไม่รอดทั้งคู่ไม่ได้ น้ำว้ารีบไปรีบขึ้นรถไป
เฮ้ย กูว่ามันกำลังจะหักหลังเราแน่เลยว่ะ
ไปสิน้ำว้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้ำว้ารีบหนีไป
อาร์ต
เฮ้ยมึงหักหลังกูเหรอ โอ๊ย น้ำว้ารีบหนีไป
แกกล้ามากเลยนะที่หักหลังฉัน
ฉันไม่ยอมให้พวกแกทำอะไรแฟนฉันแน่นอน
ต่อให้แกเนี่ยจะพยายามพามันหนีแค่ไหน ยังไงฉันก็หามันเจอ
ฟันไปเถอะ ฉันบอกให้แฟนฉันหนีไปแล้ว
ก็ดีถ้าอย่างนั้นแกก็เตรียมตัวรับผลที่ตามมาก็แล้วกัน
อาร์ต อาร์ต
น้ำว้า น้ำว้ามาได้ไงเนี่ย
เราสะกดรอยตามพวกมันมา
น้ำว้ามันอันตรายมากนะ
เราจะให้เราปล่อยอาร์ตไว้คนเดียวเหรอ
น้ำว้า น้ำว้ารีบหนีไปนะ ฉันขอละรีบหนีไป
ไม่เอาอ่ะถ้าจะรอดก็รอดด้วยกันถ้าจะตายก็ตายด้วยกันเนี่ยแหละ
น้ำว้า น้ำว้า เดี๋ยวน้ำว้าหลบหลังเรานะ
มาให้จับถึงที่เลยนะ
น้ำว้า ปล่อยแฟนฉันไป แล้วจะทำอะไรฉันก็ทำ
แหม พระเอกจริงๆเลยนะ
ถ้าจะทำอ่ะ ก็ทำฉันด้วย
<laughs> ท่าทางพวกมันจะดูละครเยอะครับนาย
นั่นสิครับโคตรน้ำเน่าเลยว่ะ
วันนี้แกกับแฟนแกเนี่ยทำฉันวุ่นวายมากเลยนะรู้ไหม เรื่องนี้จะเป็นใครดีนะที่รับผิดชอบ
ฉันเอง
ไม่อ่ะ ฉันเอง
และถ้าต้องรับผิดชอบด้วยไอ้นี่ล่ะ ยังจะแย่งกันอยู่ไหม
ฉันเองจะทำอะไรฉันก็ทำอ่ะแต่ต้องปล่อยแฟนฉันไปนะ
ได้ ฉันจัดให้แกเอง
อาร์ตไม่เอา
น้ำว้า ฉันขอโทษนะ ที่ดูแลเธอได้แค่เนี้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมฉันยังไม่ตายอ่ะ
นี่มันปืนปลอม
อะไรเนี่ยน้ำว้า ทำไมเธอยิ้มแบบนี้
ไง มีอะไรจะพูดกับฉันก็ว่ามา
พี่แอนจำเรื่องแฟนหนูที่หนูเคยเล่าให้พี่ฟังได้ไหมที่คบกันตั้งแต่สมัยเรียนอะ
แฟนจนๆของแกเหรอ
นี่ พี่แอนไปตามสืบมาเหรอ
ใช่ฉันก็ต้องสืบสิ
เอ้างั้นก็รู้สิคะว่าเราสองคนกำลังมีแผนแต่งงานกันอะ
รู้ แต่ฉันไม่อนุญาต
ทำไมอ่ะ
ก็แฟนแกมันจน มันจะดูแลแกได้ยังไง
แต่ว่าเราสองคนรักกันนะพี่แอนแล้วก็รักกันมากด้วย
รักแบบเด็กๆไร้สาระ
ใครบอกหนูกับอาร์ตเนี่ยรักกันจนตายแทนกันได้เลยแหละ
มโนเหรอ
พี่แอนจะพิสูจน์ไหมล่ะ
เอาสิ ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย ฉันจะยอมให้แกแต่งงาน แต่ถ้าไม่จริง แกบอกเลิกมันได้เลย แต่วิธีพิสูจน์เนี่ย ต้องเป็นวิธีของฉันเท่านั้น
ได้ ตกลงค่ะ
โห เล่นกันแบบนี้เหรอครับ ฉี่เกือบแตกแล้ว
ฉันขอโทษนะที่รักแต่ว่าพี่แอนเขาไม่ยอมเชื่อสักทีอ่ะก็เลยปล่อยให้แกพิสูจน์ เป็นไงล่ะพี่แอนทีเนี้ยเชื่อหรือยังอ่ะ
เออ ฉันยอมแล้ว ฉันเชื่อแล้วว่ามีคนยอมตายแทนเธอได้จริงๆอ่ะ
ถ้างั้นก็ให้ผมกับน้ำว้าแต่งงานกันได้ใช่ไหมครับ
ฉันรักษาคำพูดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่นายหมดรักน้องสาวฉัน แล้วทำให้น้องสาวฉันเสียใจเนี่ย ฉันเอานายตายแน่
โอ้ยไม่กล้าหรอกครับ แค่พิสูจน์ความรักก็ขนาดนี้แล้วอ่ะเขาจริงจะขนาดไหน
คุณอาร์ต เข้ามาห้องฉันทำไมอะคะแล้ว ทำไมคุณอาร์ตถึงมาที่นี่ได้อะคุณมองเห็นเหรอคะ
ฉันจะไปมองเห็นได้ไง เธอเป็นพยาบาลส่วนตัวของฉันนะ เธอก็รู้นี่ว่าฉันตาบอด
แล้ว คุณมาที่นี่ได้ยังไงอะคะ
ฉันก็เดินตามกลิ่นน้ำหอมมานะสิ
อ๋อแต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังแต่งตัวอยู่อะค่ะคุณอาร์ตออกไปก่อนนะคะ
โอเค
เดี๋ยวค่ะ
อืม ทำไมเหรอ
ช่วยรูดซิปให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรอ่ะ ฉันไปก่อนนะ
ไม่ใช่ไม้เท้าหรอคะ
อืม เออฉันลืมนะ ขอโทษนะ
ท่านประธานแน่ใจเหรอครับ ว่าวันนี้พร้อมแล้ว
อืม ยิ่งปล่อยไว้นานน่ะ คนอื่นจะสงสัย สำคัญที่สุดคือพี่แอน ฉันหายไปนาน ป่านนี้คงสูบเงินในบริษัทฉันสนุกเลย
นี่น้ำว้า เธอต้องดูแลท่านประธานให้ดีนะ อย่าให้ใครจับได้เด็ดขาดว่าท่านประธานเนี่ยมองไม่เห็น โดยเฉพาะคุณแอน
ค่ะ
น้ำว้า ฉันจ้างเธอมาแพง หวังว่าเธอเนี่ยจะทำให้คุ้มค่ากับค่าจ้างนะ
เกิกฤทธิ์ นายไปเตรียมรถเถอะไป
ครับ
อย่าคิดมากเลย เกิกฤทธิ์เนี่ยเขาเป็นคนเข้มงวดแบบนี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก
ท่านประธานรู้ได้ไงคะว่าฉันคิดมากอะ ฉันยังไม่ได้พูดเลยนะคะ
เออคือ ฉันคิดว่าเธอน่าจะรู้สึกแบบนั้นนะ เรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวสาย
ท่านประธานหายดีแล้วเหรอคะ
ใช่
เออแล้วนี่ใครอะคะสวยจังเลย
ฉันเป็นแฟนคุณอาร์ตนะคะเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกยังไงก็รบกวนด้วยนะคะ
ค่ะ
อ้าวอาร์ตหายดีแล้วเหรอได้ข่าวว่าได้รับอุบัติเหตุเจ็บหนักเลยนี่
หายดีแล้วครับ
เออจริงๆเนี่ยอาร์ตพักต่ออีกหน่อยก็ได้นะพี่ก็ดูแลบริษัทเองได้
ผมไม่อยากรบกวนพี่แอนนานนะครับ
อ้าวแล้วนี่พาแฟนมาด้วยเหรอไม่เห็นรู้เลยอะว่าอาร์ตมีแฟน
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อน้ำว้านะคะ
แหมต้องพกผู้หญิงมาทำงานด้วยแบบเนี้ยขาดกันไม่ได้หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าจ๊ะ
ก็อยากสวีทอะค่ะ คนมันคลั่งรักอะค่ะ คนที่ไม่มีใครเอาเอ้ยคนที่ไม่มีแฟนก็คงไม่เข้าใจหรอกค่ะ งั้นฉันขอตัวพาคุณอาร์ตขึ้นไปทำงานก่อนนะคะ เสียเวลามามากแล้วค่ะ
อย่างนี้
ค่อยๆนั่งนะคะคุณอาร์ต
ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ ผมรู้สึกเวียนหัวไปหน่อยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ คงเป็นเพราะว่าคุณอาร์ตไม่ได้ทานข้าวเช้าอะค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปหาขนมกับกาแฟมาลองท้องให้นะคะ หล่อจัง ขอดูใกล้ๆหน่อยนะ ก็รู้นะว่ามองไม่เห็นน่ะ แต่พอมาจ้องตากันแบบนี้ ก็ใจเต้นดีแฮะ เออ ขอโทษค่ะคุณอาร์ต คือฉันเห็นคุณอาร์ตหลับอยู่ก็เลยไม่กล้าปลุกอะค่ะ ขนมกับกาแฟวางไว้อยู่บนโต๊ะนะคะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
โก๊ะจริงๆเลย อย่าพยาบาลบ้องเอ้ย
วันนี้เป็นยังไงบ้างน้ำว้า
ทุกคนดูเชื่อค่ะ ยกเว้นคุณแอน เธอดูเหมือนสงสัยอะค่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก ต่อให้พี่อันคิดจะทำอะไรเนี่ย ฉันก็รับมือได้อยู่ดี รีบกลับบ้านกันเถอะ ฉันเหนื่อยละ
ครับ
ไหนแกบอกว่าไอ้อาร์ตมันเจ็บหนักไง
ตามที่ผมไปสืบมาเป็นแบบนั้นจริงๆครับคุณแอน สายในโรงพยาบาลเรารายงานมาว่าคุณอาร์ตตาบอดจริงๆครับ ไม่รู้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ครับ
แสดงว่าตอนนี้ มันกำลังเล่นละครอยู่นะสิ ฉันจะกระชากหน้ากากมันต่อหน้าทุกคนกลางที่ประชุม ทุกคนจะได้รู้ว่าใครกันแน่ เหมาะสมที่จะบริหารบริษัทนี้
ต้องเป็นคุณแอนเท่านั้นครับ
คุณอาร์ตพร้อมหรือยังคะ คุณเกิกฤทธิ์เตรียมรถแล้วนะคะ
พร้อมแล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันไปหยิบสูทมาให้นะคะ เออ
โล่งออกไป เธอไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่ คุณอาร์ตมองเห็นได้ไงคะ
พอดีว่าตั้งแต่ที่ฉันมองไม่เห็นนะ สัมผัสอย่างอื่นมันก็ชัดขึ้น ฉันได้ยินเสียงเธอลื่นน่ะ ฉันก็เลยรับไว้ได้ทันตามสัญชาตญาณ
งั้นเหรอคะ
อืม ฉันว่า เรารีบไปกันเถอะนะ
ว้าย ตายแล้ว นี่ทำอะไรกันอะที่ทำงานนะไม่ใช่โรงแรม
แต่พี่แอนก็ควรมีมารยาทบ้างนะครับ ประตูมีน่ะเคาะด้วย
เอาเถอะ ที่พี่เข้ามา พี่จะมาบอกว่าวันนี้อาร์ตต้องเข้าร่วมประชุมด้วย
แต่ว่าคุณอาเพิ่งหายนะคะ การที่จะให้เข้าร่วมประชุมตอนเนี้ยฉันว่ามันจะหนักเกินไปค่ะ
ใครขอความคิดเห็นเธอไม่ทราบ
ไม่เป็นไรครับ ผมไปได้ครับ เดี๋ยวผมตามไป
แล้วเจอกัน
นี่คุณอารู้สึกว่ามีคนเคาะประตูเหรอคะ ถึงได้ดึงฉันมานั่งตักไหม
ก็ผมบอกแล้วไง ว่าสัมผัสอื่นของผมเนี่ยไวขึ้น
นี่เป็นโปรเจกต์ใหม่ ที่พี่จะเสนออาร์ต อาร์ตว่าไง
เดี๋ยวฉันอ่านให้เองค่ะ
แล้วมันธุระกงการอะไรของเธอไม่ทราบ ฮะ ทำไม อาร์ตอ่านไม่ออกเหรอ หรือว่าไม่ใช่อักษรเบล อาร์ตก็เลยอ่านไม่ได้ ทุกคนฟังฉันนะคะ ตอนนี้ ประธานบริษัทของเราเนี่ย ได้ตาบอดไปแล้ว แต่ว่ายังแกล้งว่าสบายดีเพื่อที่จะยึดตำแหน่งเอาไว้คนเดียว คนเห็นแก่ตัวแบบนี้เหรอคะ ที่จะเหมาะสมบริหารบริษัทนี้
โปรเจกต์นี้ไม่ผ่านครับ ช่องโหว่เยอะ ใช้เงินเกินความจำเป็นไปมาก ไม่ทราบว่าคุณแอนเนี่ยอยากได้เงินทอนหรือเปล่าครับ ถึงเขียนของงบมาเยอะขนาดเนี้ย ผมมองเห็นปกติดีทุกอย่างครับ และก็เห็นว่าใครที่กำลังทำลายบริษัทของเรา สูบเลือดสูบเนื้อบริษัท และโปรเจกต์ของคุณแอนที่ผ่านมา ที่ส่งมาให้ผมในช่วงที่ผมกำลังรักษาตัวอยู่ เงินมันเกินไปเป็นล้านทุกโปรเจกต์เลยครับ คนแบบนี้เหรอครับ ที่จะมาแทนที่ผม
ไอ้อาร์ตแก
เห็นที่เราเป็นญาติกันนะครับพี่แอน พี่แอนช่วยถอนตัวออกจากบริษัทนี้ซะ ก่อนที่ผมจะสาวไส้พี่ไปมากกว่านี้ นอนคุกมันไม่สบายนะครับพี่
โถ่เว้ย เฮ้ย
เอาละครับทุกคน ผมขอจบการประชุมแต่เพียงเท่านี้ครับ เชิญทุกคนไปทำงานได้
คุณอาร์ตมองเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็ตั้งแต่ที่เธอเนี่ยใช้ให้ฉันรูดซิปให้ไง
เอ้า ทำแบบนั้นทำไมอะคะ
มีสองเหตุผลน่ะ ข้อแรกคือ ฉันอยากมาจัดการพี่แอน ถ้าพี่แอนคิดว่าฉันตาบอดเนี่ย พี่แอนก็จะไม่ระมัดระวังตัว แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆด้วย
เราข้อสองอะคะ
ฉันอยากอยู่ใกล้เธอ ไม่อยากให้เธอไปไหน
เหตุผลที่ไม่อยากให้ฉันไปไหนคืออะไรคะ
นี่ไงเหตุผล ฉันชอบเธอนะ มันพอที่จะรั้งเธอไว้ได้ไหม
เกินพอแล้วค่ะ